สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ เรียบง่ายคือที่สุดหรือ simple is the best ค่ะ ซึ่งเอ่อในข้อเขียนจาก OverLife Story ที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้เนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ กว่าจะเข้าใจความหมายจริง ๆ ของมันเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรเลย
ครับ จริงครับ ฟังดูง่ายแต่ทำความเข้าใจจริง ๆ นี้อาจจะลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ
คำถามที่เราอยากจะชวนคุยกันวันนี้ก็คือทำไมล่ะคะทำไมความเรียบง่ายมันถึงได้ทรงพลังทำที่โลกเราทุกวันนี้แบบว่าดูเหมือนจะให้ค่ากับอะไรที่มันซับซ้อนยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าซะอีกนะคะ
อืม นั่นสินะครับ โลกเรามันชอบอะไรที่ดูเยอะ ดูซับซ้อนจริง
แล้วหลายคนนะคะรวมถึงผู้เขียนในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ก็เคยเจอเอ่อปัญหาคล้ายๆกัน คือเรามักจะคิดว่างานที่ดีเนี่ยมันต้องละเอียดต้องซับซ้อนต้องวางแผนแบบเป๊ะมากๆเลย
ๆ ใช่ครับ คิดว่ายิ่งซับซ้อนยิ่งดี ยิ่ง perfect
แต่กลายเป็นว่าบางทีเราก็มัวแต่วางแผนเยอะแยะไปหมด กังวลว่ามันจะดีพอหรือยังนะ จะสมบูรณ์แบบไหม
แล้วสุดท้ายก็เอ่ออาจจะไม่ได้ลงมือทำหรือทำไม่เสร็จก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ลืมเป้าหมายจริง ๆ ไปเลยว่า เอ๊ะ ที่เราทำเนี่ยเราอยากให้คนอื่นเข้าใจนะ ไม่ใช่แค่ให้เราดูเก่งอย่างเดียว
ครับ เหมือนติดกับดักทำให้มันยากเกินไปโดยไม่จำเป็น
ซึ่งในแหล่งข้อมูลเขามีเรื่องเล่าเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่องช่างแกะสลักกับก้อนหิน ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ครับ เรื่องนี้ดีมากเลยครับ มันสะท้อนไอ้กับดักที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ชัดเจนเลย คือตอนแรกเนี่ยช่างแกะสลักคนเนี้ยเขาก็พยายามมากเลยนะ ไปหาความรู้ อ่านตำรา วางแผนซับซ้อน ว่าจะแกะรูปสิงโตออกมายังไงให้สวยที่สุด ให้มันวิจิตรที่สุด
ก็คือพยายามจะเพิ่มเข้าไปเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พยายามเติม พยายามเพิ่มรายละเอียดเข้าไป แต่แล้วเอ่อจุดเปลี่ยนมันมาจากคำพูดง่าย ๆ ของเด็กคนหนึ่ง
เด็กเหรอคะ
ครับ เด็กที่เดินผ่านมาเห็นแล้วก็พูดขึ้นมาง่าย ๆ เลยว่า รูปปั้นสิงโตเนี่ยมันอยู่ในหินก้อนนั้นอยู่แล้ว หน้าที่ของลุงเนี่ยแค่เอาส่วนเกินออกเท่านั้นเอง
โอ้โห
คำพูดประมาณวันๆก็อยู่ในก้อนหินนั่นแหละลุง แค่เอาส่วนเกินออกมันก็จะเป็นสิงโตแล้ว เนี่ยแหละครับ มันเหมือนแบบปลดล็อกความคิดช่างไปเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ครับ จากที่จะต้องสร้างต้องเพิ่มกลายเป็นแค่ต้องเอาออก ซึ่งตรงนี้มันชี้ให้เห็นแก่นสำคัญเลยครับว่าไอ้ความสมบูรณ์แบบ หรือความเป็นเลิศจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การเติมเข้าไปให้เยอะที่สุดนะ แต่มันคือศิลปะของการตัดทอน การกลั่นกรองจนเหลือแต่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ เหลือแต่แก่นแท้ของมัน
เหมือนกับว่าความงามมันซ่อนอยู่แล้ว หน้าที่คือแค่เปิดเผยมันออกมา
ถูกต้องครับ ช่างแกะสลักได้เรียนรู้ว่า ความงามมันจะเผยตัวออกมาได้ ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป มันคือการมองเห็นแก่น แล้วก็เลือกที่จะลดไม่ใช่เพิ่ม
ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆ การตัดหรือลดนี่อาจจะยากกว่าการเพิ่มก็ได้นะ เพราะเราต้องตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็นจริง
ใช่เลยครับ มันต้องอาศัยความเข้าใจในแก่นแท้จริง
ๆ บทสรุปจากเนื้อหาก็ตอกย้ำตรงนี้เลยค่ะว่า ความเรียบง่ายเนี่ยไม่ใช่ความมักง่ายนะ ไม่ใช่ไม่มีคุณภาพ แต่มันคือผลของการกลั่นกรองมาอย่างดีแล้ว เหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าเอ่อเหมือนแสงแดดอ่อนๆตอนเช้าอะค่ะ ที่มันอาจจะไม่ได้แรงจ้า แต่ว่ามันจำเป็น มันทำให้ต้นไม้เติบโตได้
ๆ ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ คือมันต้องพอดี
คำว่าพอดีนี้น่าสนใจนะคะ เพราะบางทีเราก็อดกังวลไม่ได้เหมือนกันว่า ถ้าเราทำอะไรที่มันดูง่ายๆ เรียบๆไปเนี่ย คนอื่นจะมองว่าเราเอ่อไม่พยายามหรือเปล่า หรือว่าเราไม่เก่งพอหรือเปล่า
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าคิดครับ ความกังวลเรื่องภาพลักษณ์ เรื่องการถูกตัดสิน
ค่ะ การหาสมดุลระหว่างสิ่งที่ดูดีในสายตาคนอื่น กับสิ่งที่มันพอดีและได้ผลจริง ๆ เนี่ย ก็น่าจะเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นความท้าทายเลยแหละครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้ก็เหมือนกระตุ้นให้เราลองย้อนกลับมามองชีวิตประจำวันของเราเองดูนะครับ ว่ามีบ่อยแค่ไหนที่เราอาจจะเผลอ หรือตั้งใจก็ตามทำให้เรื่องต่างๆ มันซับซ้อนเกินความจำเป็นไป
อาจจะเพราะเราเองก็ติดกับความซับซ้อนมันคือสิ่งที่ดีมีคุณค่าหรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ครับ สังคมอาจจะปลูกฝังเรามาแบบนั้น ว่ายิ่งซับซ้อน ยิ่งดูฉลาด ยิ่งดูมีความสามารถ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว แก่นของประสิทธิภาพ หรือแม้กระทั่งความสุขเนี่ย อาจจะมาจากการที่เรากล้าตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก็ได้
อืม จริงด้วยค่ะ พอเราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เราอาจจะมีทรัพยากรเหลือมากขึ้น ทั้งเวลาทั้งพลังงาน
ถูกต้องครับ อาจจะมีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ มากขึ้น มีพลังใจมากขึ้น หรือมีความสุขง่ายขึ้นก็ได้
น่าสนใจมากค่ะ ฟังแล้วก็ชวนให้กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองจริง ๆ งั้นก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้หน่อยนะคะ ได้แรงบันดาลใจจากเนื้อหาที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ อยากให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะว่า ตอนนี้ในชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราอาจจะกำลังทำให้มันซับซ้อนเกินความจำเป็นอยู่หรือเปล่า
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ
แล้วถ้าถ้าเราเราลดมันลงให้เหลือแค่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ชีวิตเราจะมีเวลามากขึ้นไหม จะมีพลังใจมากขึ้น หรือจะพบความสุขที่มันเรียบง่าย แต่มีความหมายมากขึ้นได้ขนาดไหน ลองเก็บคำถามนี้ไปค่อยๆคคิด ค่อยๆ ใคร่ครวญกันดูนะคะ